เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็อยู่กับกระสอบทรายของผมกันอีกแล้วเนาะ แล้วก็ผมเนี่ยนะครับจะมารีวิวนี่เลยครับทุกคน Shindai Ramen นั่นเองนะครับบัตรลายที่โคตรจะปั่นประสาทเนาะมันเป็นบัตรลายของลุงขายราเมงนะครับ ที่อยู่ในร่างของเซียนหกวิถีนะครับทุกคนเออ <laughs> นี่เลยครับอันล่าสุดเนาะ Shindai Ramen มีโอกาสออกอยู่ที่หนึ่งทับสามร้อยนะครับอ่านี่เลยเรื่องกว่าจะถึงโคตรนาน คือความสามารถของมันเนี่ยนะครับเหมือนกับพวกชินไดเลนแล้วก็ชินไดหยางเลยนะทุกคน ก็คือมันเป็นบัตรลายเดียวกันอะแค่มาเปลี่ยน skin แค่นั้นเองนะครับทุกคนครับ โอเคทุกคนมาเรามารีวิวกันเลยครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะมาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมา ซึ่งอุกกาบาตของมันนะครับ จะเป็นชามราเมงชามยักษ์นะทุกคนนี่ครับโอ้ เห็นไหมเออ มาลายนี้เนี่ยผมบอกเลยนะ ยิ่งเล่นยิ่งหิวครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับ skill ที่สอง skill ที่สองเนี่ยจะทำให้ศัตรูติด slow ก็คืออ่าเอฟเฟกต์ไฟของมันครับ มันจะเป็นเส้นเส้นราเมงนะทุกคนเดี๋ยวดูดีๆนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นเส้นราเมงแบบนี้เลย เออไฟราเมงนะครับ แล้วก็สำหรับ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยจะเป็น skill counter ซึ่ง skill นี้เนี่ยมันก็จะเรียกเก้าหางนะครับ ที่สวมเกราะราเมงออกมาเนาะนี่ครับทุกคนครับ นี่อ่ะดูนะ ทุกคนสังเกต detail ครับ เห็นไหมมาเป็นเส้นราเมงเลย แล้วก็ใส่หมวกด้วยนะครับ โอ้โห ล่าสุดนี่เก้าหางผมไปขายราเมงแล้วนะครับ ต่อมาครับ เปิดโหมดเลยแล้วกันเนาะนี่เปิดโหมดเลยครับ เรามาดู detail โหมดกันนิดนึง นี่โหมดนะครับก็จะเป็นอ่ายูนิฟอร์มของคนขายราเมงนะครับ แต่ว่าลวดลายเนี่ยจะเป็นเหมือนเซียนหกวิถีนะทุกคนเออ <laughs> แล้วก็มีหมวกด้วยนะครับ ถูกหลักอนามัย แล้วก็อาวุธของมันเนี่ยจะเป็นเส้นราเมงผูกกับไอ้นี่ไว้เนาะลูกชิ้นปลานะครับ ทุกคนครับ โอ้โห โคตรปั่นประสาท คือบัตรลายนี้เนี่ยผมไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะเอามา แล้วก็ผมเชื่อได้เลยว่าฝรั่งเขาก็ไม่คิดนะครับ ว่าทางเรียวเกมเนี่ยเขาจะเอามานะครับ ผมนี่เซอร์ไพรส์เลยเนาะเซอร์ไพรส์จัดๆโอเคครับทุกคนอ่ามาดูครับว่าตอนวิ่งนะครับ ตอนวิ่งเนี่ยมีหลบ auto นะทุกคนแล้วก็ท่ากันนะครับท่ากันก็ปกติท่าหลบครับ ปกตินะครับท่าบินอ่ะตอนบินบินได้นะครับ ทุกคนครับโหมดนี้สามารถบินได้ แล้วก็ตีธรรมดาครับ ตีธรรมดานี่ ตีไวมากครับทุกคน แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดกระเด็นด้วย นี่เห็นไหมตีโคตรเร็ว เนี่ยครับ ตีเร็วมาก ติดกระเด็นด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิล E นะครับสำหรับสกิล E เนี่ยพอกด E แล้วมันจะมีลูกแก้วออกมาใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ครับ เป็นชามราเมงครับทุกคน <laughs> นี่ โอ้โห ดูดิ มีไข่ต้มนะครับ มีลูกชิ้นปลา มีสาหร่าย แล้วก็มีเห็ดเข็มด้วยนะครับ โอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งหิวจริงๆครับ อันนี้ แล้วดูโคตรน่ากินอ่ะ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ความสามารถของสกิล E เนี่ย จะทำให้ศัตรูล้มนะครับ เอฟเฟกต์สกิลของมันเนี่ย ก็จะเป็นชามราเมงที่ยิงเส้นราเมงออกมานะทุกคน ดูครับ นี่เห็นไหม เออ ติดล้มด้วยนะครับ air combo ได้ อ่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็สกิล Q ครับ สกิล Q เนี่ยจะเป็นการเรียกต้นไม้ราเมงครับ นี่ครับทุกคนดูครับ นี่ <laughs> ราเมงนะครับ แล้วก็มันจะยิงเส้นราเมงใส่ ศัตรูที่โดนเข้าไปเนี่ยก็จะติดล้ม แล้วทุกคนดูครับ โอ้โห double หิว ชามราเมงชามเบลเลอร์เลย โอ้โห หิวจัดจัด หิวจริงนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะทุกคน เดี๋ยวดูใหม่นะครับ เดี๋ยวดูใหม่ สกิล E ครับ นี่ ชามราเมงยิงเส้นราเมง แล้วก็ต้นไม้ราเมงยิงเส้นราเมงนะครับ นี่ เออ ติดหลับนะครับ ติดหลับแป๊บเดียวเนาะ ไม่นาน นี่ แล้วดูราเมงครับ ชามเบลเลอร์เลย โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆ ต่อมานะครับ จะเป็นสกิลคลิกขวา C นะครับทุกคน สกิลคลิกขวา C นี่จะเป็นการเรียกร่างแยกออกมานะครับ แล้วเราเนี่ยกับร่างแยกนะครับ ก็จะทำการล่องหน ถ้าเราตีศัตรูนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม อ่า ร่างแยกมันจะไปตีแบบรัวๆเลยนะครับ แล้วก็คือศัตรูเนี่ยจะไม่เห็นเรายกเว้นนะครับ ยกเว้นออร่าที่มันเป็นหลบ auto อ่ะ นั่นแหละ เขาจะรู้นะครับว่าเราอยู่ที่ไหน แต่ก็คือจะไม่เห็นตัวเรานะครับ แล้วก็ไม่เห็นตัวร่างแยกด้วย ถึงเราจะทำการตีไปแล้ว เขาก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับ คือโดน damage อย่างเดียวเลยนะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูโหมดที่สองกันครับทุกคนครับ กด ซี สอง เลยครับ อ่า เปลี่ยนโหมดมาเป็นที่เรียบร้อย เปลี่ยนโหมดนะครับ มันก็จะมีเกราะของซูซานโอเพิ่มเข้ามานิดนึงนะครับ มีอยู่ตรงแขน ตรงคอนะครับ แล้วก็ตรงเอวนะครับทุกคน อ่า ประมาณนี้เลย ท่ากันครับ <laughs> ท่ากันจะกลายเป็นเก้าหางนะครับ ที่สวมเกราะราเมงนะทุกคน นี่เห็นไหม แล้วก็จะมีชามราเมงนะครับ ที่เป็นลูกแก้วอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีหมวกด้วยเห็นไหม ยูนิฟอร์มขายราเมงนะครับ โอ้โห เสียหมดเลยเก้าหางผม เป็นคนขายราเมงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็มีหลบ auto เหมือนเดิมนะครับ ความเร็วก็เท่าเดิมเลย บินได้เหมือนเดิมครับ บินได้เหมือนเดิม อ่ะ ถ้าหลบตีธรรมดาครับ ตีธรรมดานี่ก็เป็นแบบนี้เลยครับ อารมณ์คล้ายๆผลพระใน Blox Fruits นะทุกคน ดู hitbox ครับ hitbox กว้างมาก นี่ มันจะเอาก้าวหางสวมเกาะราเมงออกมาตีเนาะ นี่ บอกเลยครับ hitbox กว้างจัดๆ แล้วก็ skill E นะครับ skill E นี่ก็เป็น skill อ่า เหมือนกันเลยครับ โอ้ติดล้ม อดใจไม่ได้ที่จะ air combo <laughs> โอเค แล้วก็ skill Q ครับ skill Q เป็นอะไรเอ่ย อ่า ทุกคนครับ skill Q เนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับ ไม่สามารถชาร์จจักระได้ แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ skill C นี่คือแบบใช้ไม่ได้เลยครับทุกคน คือกด C ไม่ได้เลยเอาง่ายๆ น่าจะสักประมาณ ห้าถึงสิบ วิได้นะครับทุกคนครับ แล้วก็ cooldown เร็วด้วยนะ สแปมได้เรื่อยๆเลยทุกคนดูนะ ปั๊บ ฟันเข้าไปครับ อ่ะ คือถ้าโดนคลื่นหนึ่งนี่ก็ชาร์จจักระไม่ได้แล้วเนาะ อ่า คือถ้าโดนเป็น เอ โอ อี เนี่ยชาร์จจักระไม่ได้ทุกคนเลยนะครับ เปลี่ยนโหมดก็ไม่ได้เนาะ กด skill ก็ไม่ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย แต่ข้อเสียของโหมดที่สองเนี่ยทุกคน มันกิน อ่า มันกิน เอ็ม ดี เยอะมากเลยนะ แบบเยอะจัดๆเลยครับ <laughs> กิน เอ็ม ดี เยอะจริง เนี่ยผมเปิดแค่แป๊บเดียวนะครับ เอ็ม ดี เกือบหมดแล้วอะ ทุกคนเมื่อกี้ผมลืมคลิกขวา C ใช่ไหม คลิกขวา C อ่า น่าจะลืมนะครับ ก็คือคลิกขวา C ร่างแรกกับร่างสองเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยครับ เหมือนกันเลย นี่เห็นไหม จะทำการ wind walk ไปตีนะครับ ล่องหนน่ะ อ่า ล่องหนไปตีศัตรูเลย ประมาณนี้เลยครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับ ในการรีวิวบัตรลายลุงขายราเมงในร่างเซียนหกวิถีเนี่ย หรือ Shindai Ramen นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยละกันนะครับทุกคน ผมน่าจะรีวิวไปหมดแล้ว หรือว่าผมลืมตรงไหนไป ตกหล่นตรงไหนไป ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ลาไปด้วย ไม่ Shindai Ramen ลุงขายราเมง ยิ่งเล่นยิ่งหิว
It's Construct Productions.
ไอ้ยิ่งเล่นยิ่งหิวบอกเลย
Hey.
ไอ้ มาดิ <laughs> มาดิ